คุณแจ็คหม่าปรากฏตัวแล้ว
ปรากฏตัวแล้วค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าเขาหายไปถึง 2 เดือนเต็มนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการปรากฏตัวครั้งนี้ทำให้หุ้น Alibaba นั้นขึ้นมาอย่างสดใส เดี๋ยวไปดูราคาหุ้นกันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไปย้อนดูก่อนหน้านี้ราคาหุ้นร่วงไปถึง 2 ดิจิตนะคะ 20-30% โดยประมาณ หลังจากในช่วงเดือนตุลาคมนะคะที่เขาพูดคอมเมนต์รัฐบาลจีนนะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ขึ้นมาทันที 8.5% ค่ะ หลังจากที่แจ็คหม่าปรากฏตัวนะคะซึ่งสำนักข่าวที่ออกมารายงานเรื่องนี้นะคะก็คือ Global Times ค่ะเป็นสื่อของประเทศจีนเนี่ยแหละที่ออกมารายงานการปรากฏตัวของทางแจ็คหม่านะคะหลังจากหายตัวไปนานถึง 2 เดือน หลายคนเนี่ยบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับปมที่แจ็คหม่าไปวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลจีนแล้วก็โครงสร้างการเงินของประเทศ จนทำให้ Ant Group เนี่ยถูกเบรกนะคะไม่ให้ IPO ไปในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนและดูเหมือนจะเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนด รวมถึงทางด้านรัฐบาลจีนเองก็เข้ามาควบคุมนะคะบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ไม่ใช่แค่ Ant Group Alibaba Tencent เองตอนนี้ก็โดนหางเล่ไปด้วยในแง่ของการผูกขาดนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งที่แจ็คหม่าออกมาเนี่ยนะคะเขาพูดถึงอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าโดยปกติเนี่ยทุกๆปีนะคะเขาจะต้องมาพูดคุยกับคุณครูในหมู่บ้านชนบททั่วประเทศนะคะซึ่งในปีนี้แจ็คหม่าบอกว่าเอาปกติ 5 ปีที่ผ่านมาเราต้องเจอกันนะต้องจัดงานเจอกันแต่ปีนี้เนี่ยไม่ได้เพราะว่ามีโรคระบาดนะผมก็ยังให้ความสำคัญกับครูและอาจารย์เสมอ สิ่งสำคัญเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าตอนนี้แม้จะอยู่กันคนละที่แต่ก็สามารถผ่านพบกันทางระบบทางไกลได้อันนี้น่าตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะคนละที่หมายถึงอะไรเพราะว่าในบางตำราเนี่ยนะคะบางสื่อที่ไม่เป็นทางการก็บอกว่าตอนนี้แจ็คหม่าอาจจะอยู่นอกประเทศจีนก็เป็นได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวครั้งนี้แล้วก็เป็นกรณีที่ Global Times สื่อของจีนออกมารายงานอาจจะตีความได้ค่ะว่าในอนาคตอันใกล้นี้จีนน่าจะเปิดเผยการสอบสวนกรณีแจ็คหม่าเร็วๆนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็ต้องรอติดตามกันไปแล้วค่ะ
นะครับแต่แน่นอนว่าการที่ไม่ปรากฏตัวก็บอกว่าไม่เป็นจริตของแจ็คหม่าซึ่งเป็นคนที่ชอบ exposure คือมีการออกมาพูดแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการหายตัวไปเนี่ยเป็นเรื่องที่โลกตั้งข้อสังเกตว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นและอนาคตของกลุ่มธุรกิจของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ครับอยู่ในสายกับเรานะครับผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรองศาสตราจารย์ดร.ปิติศรีแสงนามอาจารย์ปิติสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์วิเคราะห์การปรากฏตัวของแจ็คหม่าหลังจากหายไป2 เดือนในมิติไหนบ้างคะ
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปรากฏการณ์คล้ายๆกันแบบนี้เคยเกิดขึ้นนะครับกรณีของฟ่านปิงปิงจำได้ไหมฮะ
อ่า ค่ะ
ฟ่านปิงปิงเนี่ยเป็นดาราที่ไปไกลถึงระดับฮอลลีวูดนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ ภาษีนะครับแล้วก็หายไปช่วงหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าพอเธอออกมาเขียนจดหมายสำนึกผิดนะครับขอโทษประชาชนก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาได้นะครับ
ภาษี ค่ะ
ผมคิดว่ากรณีของแจ็คหม่าก็เช่นเดียวกันนะครับแต่กรณีของแจ็คหม่าเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าไอ้การที่เขาไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐหรอกที่เป็นประเด็นหลักที่ทำให้เขาต้องหายตัวนะครับแต่ว่าประเด็นหลักที่ทำให้เขาต้องกลับไปคิดทบทวนแล้วก็คงจะต้อง
อืม อืม
reform นะครับปฏิรูปเครือข่ายแล้วก็โครงสร้างของ Alibaba Group แล้วก็ Ant Group เนี่ยก็คือเรื่องจากบริษัทเทคเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในทศวรรษ 1990 เมื่อจีนต้องการให้บริษัทเหล่านี้เกิดขึ้น แต่เมื่อการเดินหน้าแล้วก็เป้าหมายทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมทางด้านการเมืองของจีนเปลี่ยนไปโดยเฉพาะในช่วงหลังจากที่จีนไม่มีคนจนอีกต่อไปแล้วหลังจากที่จีนกำลังจะเดินหน้าสร้างความฝันของจีนให้เป็นจริงเนี่ยไอ้บริษัทขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ยประเด็นในเรื่องของการผูกขาดนะครับการบิดเบือนข่าวสารข้อมูลนะครับการบิดเบือนกลไกตลาดการคุ้มครองผู้บริโภคการเปิดโอกาสให้ SME ซึ่งบริษัทเหล่านี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าวิธีการทำงานของเขามันจะขัดแย้งกับสิ่งที่พรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็รัฐบาลจีนต้องการให้เป็น
อืม
ดังนั้นบริษัทที่ใหญ่เกินไปตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องพยายามที่จะ reform ตัวเองอาจจะต้องแตกลายออกเป็นหลายๆบริษัทเป็นบริษัทลูกคงจะไม่สามารถที่ถือหุ้นข้ามไปข้ามกันมาได้เหมือนเดิม
ค่ะ
หรือในกรณีของโครงสร้างผู้ถือหุ้นที่มีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาถือหุ้นจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแจ็คหม่ากับทางพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็รัฐบาลจีนสามารถหาทางออกร่วมกันได้ก็เป็นเรื่องปกติครับที่เราจะเห็นการปฏิรูปโครงสร้างของ
อืม
Alibaba เพื่อที่จะเอื้อให้ระบบของจีนมันเดินหน้าต่อไปได้ต้องอย่าลืมนะครับว่าปรัชญาทางด้านการเมืองของจีนเนี่ยหลักๆเลยที่เราเรียกว่าแนวคิดสังคมนิยมอัตลักษณ์จีนของสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับ ข้อหนึ่งก็คือพรรคคอมมิวนิสต์มีอำนาจเหนือทุกองคาพยพในประเทศจีน
ค่ะ
ข้อที่2ต้องอย่าลืมนะครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์ถูกตั้งขึ้นมาโดยใช้คำว่า people centric approach for public interest ก็คือต้องใช้ประชาชนเป็นจุดศูนย์กลางเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของประชาชนและในระบบเศรษฐกิจวิธีการคิดแบบของจีนก็คือใช้กลไกตลาดทำงานให้มากที่สุดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กลไกตลาดมันออกนอกจากแนวทางและเป้าหมายที่จีนวางไว้จีนจะเข้ามาแทรกแซงกลไกตลาดเพื่อทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามแนวทางที่จีนวางไว้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจีนต้องการส่งเสริม SME จีนต้องการส่งเสริมชนชั้นกลางให้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นดังนั้นบางครั้งบริษัทขนาดใหญ่ที่มีอำนาจเหนือตลาดที่มีภาวะผูกขาดที่อาจจะบิดเบือนข่าวสารข้อมูลในการที่จะเข้าสู่ผู้บริโภคแล้วก็แน่นอนที่สุดไม่เปิดเผยข้อมูลเหล่านี้แก่รัฐบาลจีนแล้วรัฐบาลจีนกำลังต้องการข้อมูลเหล่านี้มากที่สุดเนี่ยก็อาจจะทำให้บริษัทเหล่านี้ต้องกลับไปทบทวนครับ
อืม ค่ะ
ครับอาจารย์ปิติครับสิ่งที่จีนอยากให้เป็นกับสิ่งที่โลกคาดหวังบางทีมันไม่ตรงกันสักทีเดียวนะครับในจุดนี้อาจารย์มองว่าการที่แจ็คหม่าหายตัวไปหรืออาจจะกลับมาแล้วมีการปรับโครงสร้างภายในของ Alibaba กรุ๊ปแบบนี้ก็ดีทางด้านของโลกเองเขาจะมองว่าทิศทางใหม่ของจีนนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้โลกไม่สามารถหมุนเร็วได้อย่างที่พวกเขาคิดไหมครับ
ผมคิดว่าเที่ยวนี้จีนฉลาดมากนะครับในการที่ใช้ข้ออ้างในการที่อย่างดูข้ออ้างในการที่เขาให้ทำ IPO หุ้นของ Ant Group อย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าอะไรบ้างเขาบอกว่าข้อ1เพื่อสนับสนุนให้เกิดการแข่งขัน
อืม
ข้อที่2เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคข้อ3เพื่อป้องกันการผูกขาดและอำนาจเหนือตลาด
ค่ะ
สังเกตดูนะครับข้ออ้างทุกข้อที่จีนใช้ในการที่จะไม่ให้หุ้นของ Ant Group IPO เนี่ยมันเป็นค่านิยมตะวันตกที่เป็นค่านิยมที่ถูกพิสูจน์มาแล้วในระบบทุนนิยมทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นจะบอกว่าสิ่งที่จีนใช้เป็นข้ออ้างมันขัดแย้งกับความเชื่อของโลกตะวันตกเนี่ยอาจจะตรงกันข้ามด้วยซ้ำและตอนหลังๆเนี่ยในระยะหลังโดยเฉพาะในยุคของอดีตประธานาธิบดีคนที่แล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐโจไบเดนทรัมป์เองก็ใช้นโยบายที่โลกไม่ค่อยจะเห็นด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่ทรัมป์ใช้นโยบายแบบ
เป็นอดีตแล้ว
American centric ถูกต้องไหมครับมองอเมริกาแล้วโดดเดี่ยวอเมริกาออกมาแล้วไม่ทำตามกฎระเบียบกติกาในเรื่องของเวทีการค้าโลกแบบขนบที่ทุกคนยอมรับกันจีนเองต่างหากที่ออกมายืนบอกว่าฉันจะสนับสนุนกระบวนการ
ค่ะ
globalization ฉันเองต่างหากที่จะสนับสนุนเรื่องของการแข่งขันอย่างเป็นธรรมเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยจีนใช้ค่านิยมแบบตะวันตกในการที่จะบี้
ค่ะ
Ant Group ซึ่งมีนักลงทุนตะวันตกจำนวนมากเลยที่อยากจะใช้ประโยชน์จาก
อื ม
Ecosystem แบบจีนเพื่อแสวงหาประโยชน์ของตลาดที่มีขนาดประชากร 1,400 ล้านคนครับ
อือฮึแปลว่าอาจารย์ไม่ได้มองว่าเขาจะมาครอบงำธุรกิจเทคยักษ์ใหญ่ของจีนเหมือนที่บางฝ่ายโดยเฉพาะฝั่งอเมริกันกังวลใช่ไหมคะ
หมายถึงโลกตะวันตกใช่ไหมครับ
หมายถึงว่ารัฐบาลจีนจะไม่ครอบงำเทคจีนให้ปล่อยให้เป็น
อ๋อรัฐบาลจีนครอบงำเทคจีนอยู่แล้วครับเพราะตั้งแต่การเกิดขึ้นของเทคจีนตั้งแต่ต้น 1990 มันก็เกิดขึ้นหลังจากที่จีนใส่สิ่งที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
The Great Firewall ถูกต้องไหมครับทำให้การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของจีนเนี่ยไม่ได้มีเสรีภาพขนาดนั้น
อืม ค่ะ
รัฐบาลจีนทำแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าสำหรับรัฐบาลจีนเองเนี่ยอย่าลืมพรรคคอมมิวนิสต์ต้องมีอำนาจเหนือทุกองคาพยพ
อา
แล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์ก็มองว่าการเข้าถึงข่าวสารข้อมูลได้โดยไร้ขีดจำกัดนี่แหละเป็นภัยคุกคามเพราะฉะนั้นหลังไอ้ม่านไวหลังม่าน
ค่ะ อะฮะ
firewall ของจีนเนี่ย จีนก็ยังต้องการอยากจะให้ประชาชนคนจีนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นก็เลยสนับสนุนให้บริษัท tech เหล่านี้เกิดขึ้นมา
อื
ในการเกิดขึ้นของแจ็คหม่าเนี่ยเงินทุนจำนวนหนึ่งการเกิดขึ้นของหัวเว่ยเงินทุนจำนวนหนึ่ง connection จำนวนหนึ่งโอกาสทางตลาดจำนวนหนึ่งก็เกิดขึ้นจากที่รัฐบาลจีนป้อนให้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับว่ารัฐบาลจีนจะครอบงำ tech หรือเปล่าเพราะรัฐบาลจีนครอบงำบริษัท tech ของจีนมาตั้งแต่ day one ที่มันเกิดครับ
อา ค่ะค่ะเพราะฉะนั้น
อาจารย์ปิติผมขอสั้นๆตรงนี้นิดนึงนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้ลดความร้อนแรงของบริษัทเทคจีนในตลาดในเวทีโลกได้ไหมครับขอสั้นๆตรงนี้นิดนึงฮะ
อะฮะ
ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาสามารถหา solution ที่มันไปได้โดยที่รัฐบาลจีนยอมรับได้และยังครอบงำและยังดูแลตลาดขนาด 1,400 ล้านคนได้อยู่มันไม่มีทางลดอิทธิพลหรือบทบาทของบริษัทเทคจีนในเวทีโลกอยู่แล้วครับ
อืม
เพราะยังไงก็ตามนี่คือตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
อืม